ท่านออบตทุกท่านกับผมสุดจิตติพานิชนายกอบตขอกข,ขอขอใส่ผูกปั่แปลไปทางเชิงธุรกิจที่สูงมากแต่ไม่ว่าความเจริญจะเกิดขึ้นยังไงผูว้ว่าก็อยากให้พวกเราเนี่ยมีความรับ อ๋อนะคะอันนี้นะคะคอยจับเวลานะคะอ,นนอันนี้อันนี้อันนี้แค่สาธิตค่ะ่ะา,านประธาบอกว่าไม่ไม่เป็นอะไระในส่วนของพี่สา,าววันนี้องเอะคะ,ะชอเกงไม่แุุ่มอกปเงนะคะ ร้อยมากมาก

สวัสด nice ีคร uh, yeah. ับโอเคไหมนิสส e ที่นี่ไลน์ลับดิสีบล็อตบลอตแนะนำเขาเล็กคูดเลยภาษาใต้อะไรนะฮะเล็กคูด yes คูดเราเล็กคูด